สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Neptuna and Nook นะครับ วันนี้เรากลับมานะฮะ Arcaea เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตอีกแล้วครับ โอ้โห อัปเดตนะ หลังจากที่เป็น chapter สอง ที่เป็นระดับ Beyond ใช่ไหมห้าเพลงนะฮะ วันนี้ครับ Arcaea ครับได้ collab นะฮะ ล่าสุดถ้าเป็น collab ก็จะเป็นอะไรนะ Undertale ใช่ปะวันนี้เป็นเกมมาจาก Steam อ่ะนะครับ มันเป็นเกมที่แบบเหมือนแบบเหมือน โอ ทู Jam อะแนว โอ ทู Jam เลยนะครับ ประมาณกดสี่คีย์หกคีย์อะไรเงี้ยนะครับ แต่มันจะไม่มีเจ็ดคีย์ไงนะครับ เกมนี้ชื่อว่า DJMax ครับผม นี่ ไม่น่าเชื่อนะ ผมว่าเดี๋ยวอนาคตมันน่าจะมันน่าจะ collab กับ โอ ทู Jam บ้างแหละ สักวันหนึ่ง <laughs> ก็ขอให้ collab กันนะฮะ ในเวอร์ชัน หกจุดห้า นี้นะครับผม แล้วก็มี partner ตัวใหม่ครับ ปลดล็อกได้ใน World Mode นะครับ อยู่ใน Chapter เก้า นะ นี่อยู่นี่นะครับ แล้วก็มีเพลงใหม่ สอง เพลงนะครับ สามารถปลดล็อกได้ในอีเวนต์นะครับ อยู่นี่ มีเพลงอะไรไม่รู้กับเพลงอะไรไม่รู้นะครับผม อ่ะ อันนี้มาใหม่ Don't Die ครับ อย่าตายนะฮะ มันบอกอย่าตาย มันบอกเรา นะครับ เรามาดู DJMax กันดีกว่านะครับ ปลดล็อกเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเพลงแรกกันก่อนนะครับ End of the Moonlight นะครับ เป็นของ Forte Escape นะครับ ก่อนนี้เราโดดโหลดดาวน์โหลดกัน ผมว่าเดี๋ยวเราจะเล่น Eternal ไปเลยนะครับ อ่ะ End of the Moonlight ครับ เป็นเพลงเดียวนะครับที่ไม่มีระดับ Eternal หรือ Beyond นะฮะ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ Beat Chapter ไปอ่ะ ไอเพลง Nelf เนี่ยนะครับ ก็หลังจาก สองสาม วันก็ไม่ได้เล่นมันอีกเลยนะ Arcaea เนี่ย มันเร็วหรือผมงง <laughs> มันแอบเร็วอยู่นะ โหแอบงงอยู่นะ ถ้าถ้าเล่นไม่แข็งอะแอบงงอยู่นะฮะ ผมว่าเดี๋ยวผมปรับ speed ให้มันช้ากว่านี้ดีกว่า ผมรู้สึกว่ามันเร็วอย่างเลย แต่เพลงมันแป๊บเดียวเองนะเพลงนี้ The End of the Moonlight เนี่ยนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปทำความคุ้นเคยกับ future ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ผมต้องเล่นเพลงนี้ก่อนดิ เอาไปเลยไปเลยไหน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 มาเล่นเพลงนี้เลยก็ได้นะครับ เพลงต่อไปนะครับผมอ่า Ready Made Star นะครับ Ready Made Star ครับ อืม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 อ่าคนทำเพลงเนี่ย ผมรู้จักนะฮะคนนี้พอดีว่าผมเล่นลาเทลนะครับ คนนี้ก็เคยทำเพลงให้เกมนี้นะลาเทลเนี่ย เป็นเกม อาร์ พี จี อ่ะนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเคยเห็นในไอ้ลองทำดูอ่ะนะครับ ก็ ก็เป็นคนเดียวกันนะฮะ เอาเฮียอะไรเนี่ย ช่วงนี้จะหลุดหยาบหน่อยนะฮะ ขออภัยนะ เออเนี่ย แนวเดียวกันเลย โทนเสียงเพลงแนวเดียวกันเลย
이젠 기억나지 않아.
อ๋อมีคนร้องด้วยนะครับ
멀리서 너만 바라보던 blue days 이끌리던 스테이지에 화려함에 가리네. 세상의 많은 별들보다 조그만 가슴의 소리가 언젠가 느낄 수 있기에 Cause I pray for you. 기다린 바람 나를 내게서
คือคนนี้เป็นคนเกาหลีนะครับ เป็นคนเกาหลีเนาะ ไม่ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเพลงมันเป็นภาษาเกาหลีนะครับ ลาเทลนี่ก็เป็นเกมเกาหลีนะครับ ผมไม่รู้ใครงงอะนะผมงง <laughs> แพ็กนี้มันชอบเน้นสองนิ้วเว้ย แบบสองจังหวะ แล้วจำนวนโน้ตมันก็ไม่ได้ยาวมากนะ ไม่ได้เยอะเนี่ยเออ เนี่ยผมชอบแบบคนเนี้ย เอามาเพลงต่อไปครับ ยู เอ ดี ของไฮยาโกะ โอ้ดูเพลง อ้าวของคนนี้ด้วย เอ้า โห เอ็ม ทู ยู ไอ้บ้าเลย ยู เอ ดี ย่อจากอะไรเนี่ย เป็นตัวย่อนะครับ Eternal เก้าบวก อ๋อ อะไรกัน อุ้ย โอ้โห นี่ มันโลแบบนี้แหละ เพลงน่ารักนะ แต่ชาร์จโลเมื่อกี้แม่งไม่น่ารักเลย โอ้ยงง โห แต่ละอย่าง โอ้โห ผมแทบสุด เอ้ยเห็นเนี่ยหลายทีแล้ว สามสามเพลงแล้ว โน้ตไม่เคยเยอะกว่า มันอยู่ชอบอยู่ประมาณเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยตัว นี่เก้าบวกแล้วนะ นะครับ เอามาเรามาดูสิบกันบ้างนะครับสิบนี่เป็น Oblivion นะฮะ ของ อี เอส ที ไอ นะฮะศิลปินที่ผมชื่นชอบนะครับ ไปเรามาดูกันว่าเพลงเป็นไงโอ้โหแล้วดูเพลงแม่งดุว่ะไป อ๋อ ก็ว่าไม่ได้ DJMax นี่เป็นเกมของ อะไรนะ เกาหลีเนาะนะครับ ไม่รู้เข้าใจถูกป่ะแต่น่าจะถูก <laughs> อะไรวะน่ะ เฮ้ย what the กดไงอะเมื่อกี้ อืมทำมันสี่นิ้วอย่างนี้ โอ้โห เอ้ยทำไม อ่ามึนตั้งแต่ไออย่างนี้แหละ มึนตั้งแต่ท่อนแรกละ โอ้โหเป็นเพลงที่แดกคะแนนใช้ได้เป็นกินคะแนนใช้ได้เลย เอามาครับเพลงสุดท้าย Nightmare ครับสิบบวก โอ้โหไม่กี่ตัวเองสิบบวกไม่กี่ตัวเอง ของ เอ็ม ทู ยู นะครับปะ Nightmare ครับผม อาจจะดูแบบผมรู้สึกเฉยๆนะแต่แต่ในใจคือไม่เฉยอะ มาฮะ กลัวสี่นิ้ว ขอใหม่ <laughs> นี่รอรอรออยู่เนี่ย สรุปไม่มีนะ ดูจากเส้นเอา โอ้โหอะไรมันจะโอ้โหไขว้ทั้งหลายเนี่ย เอาใส่กาด้วย เฮ้ยบ้าบอ อะไรวะเนี่ย เปลี่ยนมูดไม่ทัน อะไรอ่ะ โอ้โหเอาเอาซะเปลี่ยนมูดไม่ทันอ่ะเมื่อกี้ เมื่อกี้ยังสบายอยู่ ตอนนี้ไม่สบายแล้วเมื่อเมื่อกี้มูเปลี่ยนมูดไม่ทันเลยเอาจริง จบแล้ว เนี่ยแผงแผงเนี้ยเพลงมันสั้นมากนะครับ ถ้าเป็นแบบธรรมดา มันมันยังมีต่อยนิดนึงอ่ะ อาจจะอาจจะเป็นท่อนนั้นเมื่อกี้อีกทีนึงนะครับ โอ้โห แผงนี้กินคะแนนใช้ได้นะครับ แต่แต่ถามว่าเพลงนี้ยากไหมผมว่ามันไม่ยากเกินเลย เอ้ยมันก็ยากดิไอท่อนเมื่อกี้ผมงงตาแตกเลยนะครับ ท่อนเมื่อกี้นะครับ ท่อนท่อนที่เหลือผมผมรู้สึกว่ามันเฉยๆอะนะครับ จนกระทั่งถึงไอท่อนเมื่อกี้ <laughs> ที่ใช้หลายนิ้วเล่นอะนะครับ เอาซะตกใจเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับผม สวัสดี สวัสดีครับ goodbye.